ห้ามผลิตสินค้าก่อนทำการตลาดเด็ดขาด ถ้าใครผมเจอลูกศิษย์มาเยอะที่เข้ามาหาผมที่คุยกับผม แล้วก็สุดท้ายปัญหาที่เจอบ่อยที่สุดก็คือ ไปผลิตสินค้าก่อนทำการตลาด ไปผลิตสินค้าสินค้ามากองในบ้านเรียบร้อยแล้ว โดยไม่ทำการตลาดเลย ดังนั้นสำคัญที่สุดก็คือ ห้ามมีสินค้ามากองในบ้าน โดยที่ยังไม่ทำการตลาดเด็ดขาด อย่าผลิตสินค้าก่อนทำการตลาด ถ้าคุณผลิตสินค้าก่อนทำการตลาดเนี่ยคือจบ เพราะนี่คือยุคของออนไลน์แล้วครับ นี่คือยุคของออนไลน์แล้ว คุณจะต้องทำการตลาดก่อน ให้ตลาดมารอสินค้า ถ้าคุณต้องการสร้างจำนวนยอดขายเยอะๆนะ คุณจะต้องทำการตลาดมารอดักสินค้าครับ ข้อที่2นะ จงขายสินค้าแบบไม่มีหน้าร้านครับ แต่ไม่มีหน้าร้านแต่ว่าต้องมีหน้าเราครับ ไม่มีหน้าร้านแต่ต้องมีหน้าเรา นี่ข้อที่ 2 ส่วนข้อที่ 3 จงมีหน้าของคุณเองครับ จงมีหน้าซึ่งเป็นหน้าของคุณเองออกมาจำไว้ว่าหน้าคุณคือสิ่งที่จะการันตีทุกอย่าง ถ้าคุณอยากจะได้ 10 ล้านแรกจากการทำออนไลน์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจงมีหน้าของคุณออกมา ต่อมาข้อที่ 4 เทคนิคข้อที่ 4 เทคนิคนี้เรียกว่า Life ปีแรกผมบอกว่าคุณต้องมีสิ่งที่เรียกว่าทำช่องของคุณให้เป็น library ใช่ไหม library คือห้องสมุดถูกป่ะ LIBRARY library แต่ว่าปีนี้ผมเปลี่ยนใหม่ ไม่ใช่ library แต่เป็น lifebrary ครับ คือเอาชีวิตคุณมาเป็นเหมือนห้องสมุด เป็นห้องสมุดชีวิตคุณ ช่องทางออนไลน์ปัจจุบันนี้ไม่ใช่เฉพาะการทำให้คุณเห็นไลฟ์เห็นเป็นเหมือนห้องสมุดที่มีความรู้อย่างเดียว คนต้องการเห็นมิติอื่นด้วย ซึ่งนั่นคือมิติของที่คุณเห็นชีวิตทั้งหมดนั่นคือ life บวก library เป็น lifebrary นี่คือข้อที่ 4 และสุดท้ายข้อที่ 5 ก็คือ consistency หรือแปลว่าสม่ำเสมอครับดังนั้นวันนี้เรามาสั้นๆ ถ้าคุณทำ5ข้อนี้ได้ คุณจะสามารถสร้าง 10 ล้านบาทต่อเดือนได้ มีอะไรบ้างข้อ 1 อย่าเด็ดขาดห้ามผลิตสินค้าก่อนทำการตลาด ข้อที่ 2 จงขายสินค้าแบบไม่มีหน้าร้าน ข้อที่ 3 แบบไม่มีหน้าร้านจริง แต่ต้องมีหน้าของตัวคุณเอง ข้อที่ 4 คือให้ทำสิ่งที่เรียกว่า life barley ข้อที่ 5 คือต้องมี consistency หรือมีความสม่ำเสมอ consistency ต้องมีความสม่ำเสมอ